สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะลูกหลานพญานาคค่ะวันนี้นะคะ พี่มิ้นมีเคล็ดลับดีๆนะคะ เคล็ดลับที่เทวดาบอกพี่มิ้นนะคะ และพี่มิ้นก็พิสูจน์เองมาแล้ว มันเป็นเคล็ดลับทางโลกโลกนะคะ จริงๆเนี่ยพี่มิ้นไม่ได้สนับสนุนให้ทุกคนบ้าเล่น ลอตเตอรี่หรือเล่นหวยนะคะ แต่ว่า ถ้าจะสนับสนุนก็คือซื้อติดไว้บ้าง เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่แน่ ลูกหลานพญานาคเนี่ยมักจะมีโชคลาภแบบฟลุกๆมา แต่ว่ามันอาจจะเป็นแบบว่า เส้นได้ <laughs> เป็นแบบว่าเส้นได้บางๆหรืออะไรเงี้ยคือหรือคนเรามันไม่แน่ไม่นอนนะคะ มันอาจจะบุญกุศลในอดีตชาติของเรา หรือว่าบุญกุศลที่เราได้ทำในชาตินี้ มันแบบ จะส่งผลพลิกล็อก ให้เราขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะ ซื้อติดไว้บ้างให้เป็นทางออกของโชคลาภประเภทนี้ แต่อย่าไปบ้า อย่าไปทุ่ม อย่าไปอะไรมากนะคะ ตรงนี้ต้องระวังกันไว้ แต่วันนี้พี่มิ้นมีเคล็ดลับดีๆที่เทวดาบอกพี่มิ้นมานะคะ แล้วก็คิดว่าแล้วมันไม่ใช่ความคิดอย่างเดียวด้วย คือพี่มิ้นลองมาเองนะประมาณ 6 เดือนนะคะ ก็คือเว้นเป็นงวดหนึ่งอะถูกทุกงวดนะคะ แต่ว่าพี่มิ้นไม่ได้เอามาเปิดเผย ต้องขออภัย คือมันเป็นดวงของเราอะนะ มันเป็นดวงของเรา คือพี่มิ้นเป็นดวงที่นะคะ แบ่งปันคนอื่นไม่ได้ แบ่งปันคนอื่นแล้วตัวเองเคลื่อน คือเราไม่ใช่ดวงคนที่ มีกำลังพอนะคะ ที่จะเหมือนกับยังไงอะแบ่งปันไปได้แบบที่เป็นเจ้าแม่ใบ้หวยหรืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้เราก็บอกกันตรงๆเนาะ ไม่งั้นก็ดังไปแล้ว แต่ว่าเราก็ไม่ได้อยาก เราก็ไม่ชอบดังอยู่ดี เราก็ชอบอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าดังเราไม่มีเวลาปฏิบัติธรรม แต่ตรงแนวทางวิธีเนี่ยแบ่งปันกันได้นะคะ ท่านแบ่งเป็น2ประเภทนะคะ เทวดานะคะ ไม่ใช่เสด็จพ่อองค์เพชรนะคะ เสด็จพ่อองค์เพชรนี่โนเลยนะคะ แต่ว่าโนในที่นี้คือ ไม่ใช่ว่าท่านห้ามซื้อนะคะ แต่ท่านเหมือนกับว่า ยังไงอะคะ มันทำให้คนเกิดความโลภ แล้วก็มันทำให้คนเหมือนกับยังไงอะผิดหวังเสียใจเศร้าโกรธอะไรอย่างเงี้ย ท่านก็เลยจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ แต่ท่านก็ไม่ได้ห้ามพี่มินซื้อนะ คือท่านบอกว่าทุกอย่างจะต้องดูแลความอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองให้เป็น ถ้าดูแลเป็นและเราอยู่เหนือมันได้นะคะ ไม่เป็นทาสมันอย่างเงี้ย ก็ใช้ได้นะคะ ก็คือทำได้คือซื้อได้นะคะ การปฏิบัติธรรมของพี่มิ้นนะคะ พี่มิ้นก็มีเสด็จพ่อเป็นครูบาอาจารย์ คือท่านก็จะดูสภาวะธรรมของเรานั่นแหละ ถ้าสภาวะธรรมของเรามันอ่อนแอ มันหวัง มันโลภหรืออะไรเงี้ยนะคะ นั่นแหละท่านก็จะไม่อยากให้เรา เข้าใกล้เหตุแห่งทุกข์ แต่ถ้าเกิดเราดูแลตัวเองเป็น เฮ้ย เราซื้อแล้วเราเล่นๆได้อะไรเงี้ย อย่างนั้นนะโอเคนะคะ งั้นโอเค แบ่งเป็น2ประเภทนะคะ คนที่เกิดนะคะ คนที่เกิดวันนะคะ วันแห่งความเป็นผู้นำนะคะ เสาร์อาทิตย์นะคะ เสาร์อาทิตย์อังคารพฤหัสแบบนี้นะคะ คือเซตของคนที่เกิดมาเป็นผู้นำจะเหนื่อยหน่อยนะคะ ถ้าเกิดเป็นคนที่เหนื่อยหน่อยเนี่ยต้องพึ่งพาตนเอง พึ่งพาคนอื่นไม่ได้เนี่ยนะคะ ตรงเนี้ยนะคะการที่จะหาเลขแหล่งเลขเนี่ยจะต้องมาจากเซนส์ของตัวเองนะคะบางคนบอกว่าไม่ค่อยมีเซนส์ทุกคนนะมีเซนส์ทุกคนมีสัมผัสที่6นะคะมันขึ้นอยู่กับว่าจิตเราเนี่ยนิ่งขนาดไหนนะคะคือทำจิตให้นิ่งไม่ต้องไปเปิดอะไรไม่ต้องไปเปิดทำนายดวงไม่ต้องไปเอาเลขอันไหนที่เราไปอ่านมาแล้วมันจำภาพคุ้นแล้วมันชี้นำให้เราชอบเลขนั้นอะไรเงี้ยไม่ต้องเลยคือเห็นลอตเตอรี่ปุ๊บนะคะมองตรงนั้นนะคะมองตรงนั้นป้าตาตรงนั้นเลขไหนมันแบบพุ่งขึ้นหน้าอะไรเงี้ยนะคะให้ซื้อเลขนั้นเลยนี่คือสำหรับคนที่เกิด4วันนี้นะคะวันเกิด4วันนี้นะคะเสาร์อาทิตย์นะคะ เสาร์อาทิตย์อังคารพฤหัสนะคะพวกภาวะผู้นำทั้งหลายนะคะพวกภาวะผู้นำ นะคะและพวกที่เกิดวันจันทร์พุธศุกร์นะคะจันทร์พุธศุกร์นี้จิตเขาจะอ่อนโยนนะคะจิตเขาจะอ่อนนุ่มอย่างเงี้ยนะคะเป็นประเภทจิตที่ต้องคล้อยตามนะคะแบบเนี้ยนะคะให้นะคะดูแนวทางได้ดูแนวทางของเลขธูปคนอื่นดูแนวทางของการใบ้หวยนะคะหรือว่าเจ้าพ่อเจ้าแม่ทั้งหลายเจ้าพ่อเจ้าแม่ใบ้หวยทั้งหลายอันนี้ดูแนวทางได้แล้วเราชอบหรือเปล่าชอบแล้วก็โอเคหรือว่าที่จะแม่นที่สุดนั่นก็คือพวกหนังสือทำนายดวงน่ะได้หนังสือทำนายฝันน่ะหนังสือทำนายฝันแบบเนี้ยนะคะก็คือให้ต้องมีผู้นำแล้วเราเป็นผู้ตามนะคะอันเนี้ย นะคะแบ่งไว้2ประเภทแบบนี้นะคะวิธีทำใจนะตรงเนี้ยจิตใจเนี่ยสำคัญมากๆนะคะใจของเราเนี่ยนะคะถ้ามันมีบุญนะคะในด้านนี้เนี่ยนะคะมันจะสนับสนุนนะคะดลจิตดลใจนะคะมันมี บุญของเราเองเนี่ยดลจิตดลใจด้วยนะคะแล้วก็บุญของเราเองเปิดโอกาสให้เทพเทวดานะคะให้เทพเทวดานะคะมันช่วยดลจิตดลใจเนี่ยสองดลใจเลยนะคะดลใจจากบุญตัวเองและดลใจจากองค์เทพเทวดานะคะที่ท่านอยากจะช่วยเหลือเรานะคะอยากจะช่วยเหลือเราให้เราปลดหนี้ได้ปลดอะไรได้เนี่ยตรงเนี้ยนะคะ ท่านก็จะมาช่วยดลใจให้เราไปต้องชะตาเลขนั้นต้องชะตาเลขนี้หรือว่าทำเป็นฝันขึ้นมาฝันพอฝันแล้วก็ต้องมาแปลค่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่าลืมนะคะคนที่เกิด4วันเป็นผู้นำเนี่ยนะคะฝันแล้วไม่ต้องไปอ่านที่ทำนายดวงก็ได้นะคะหรือว่าใครอยากจะมีแต่ว่าปกติแล้วนะคะถ้าเกิดเป็นลักษณะ4คนเนี้ยนะคะลักษณะของคนที่เกิด4วันเนี้ยนะคะ จะต้องมาจากน้ำพักน้ำแรงตัวเองจะต้องมาจากอย่างรู้เลขของตัวเองนะคะถึงจะเจอเลขที่ใช่ถึงจะเป็นแนวทางสำหรับการซื้อเลขของตัวเองนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นอีก3วันอย่างเงี้ยโอเคไปฝันมาแล้วนะคะก็ไปเปิดหนังสือทำนายดวงอะไรอย่างเงี้ยได้อันนี้พี่มินพิสูจน์แล้วพี่มินเกิดวันอาทิตย์นะคะเกิดวันอาทิตย์ถ้าไปดูเลขคนอื่นนะคะถ้าไปดูหนังสือทำนายดวงนะคะเปิดเว็บดูว่าเราฝันอย่างนั้นแล้วมันจะต้องออกเลขอะไรเนี่ยซื้อน่ะผิดทุกงวดเลยผิดทุกงวดเลยแต่ว่าตั้งแต่ใช้แนวทางนะคะที่ครูเทวดานะคะครูเทวดาของพี่มิ้นมีหลายองค์นะคะมีหลายองค์นะคะอันนี้ครูเทวดาท่านก็จะเกื้อหนุนเกื้อกูลอะไรในแบบโลกโลกอ่ะในแบบโลกโลกเงี้ยท่านก็นำเคล็ดลับอะไรดีๆอย่างเงี้ยมาบอก นะคะอย่างเนี้ยนะคะที่แต่ว่าเคล็ดลับนี้เนี่ยนะคะก็คือต้องไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรมท่านเป็นเทวดา ฝ่ายสัมมาทิฏฐินะคะท่านยังไม่ได้เป็นพระโสดาบันหรอกนะคะแต่ว่าท่านเป็นคนใจดีอ่ะเป็นคนใจดีแล้วก็มีเคล็ดลับอะไรตรงนี้มาบอกนะคะท่านก็จึงนำมาบอกนะคะ ถ้าเป็น นะคะตรงเนี้ยท่านก็นำมาบอกเรานะคะท่านก็นำมาบอกเราเนี่ยพี่มินก็ลองดูแล้วนะคะแต่ว่าก็นั่นแหละ6งวดเว้นไปงวดหนึ่งเว้นไปงวดหนึ่งแล้วเรารู้เลยว่างวดที่เราเว้นไปเนี่ยนะคะเพราะจิตใจมันไม่มั่นคงนะคะจิตใจมันไม่มั่นคงเวลาที่ มันเกิดขึ้นความคิดเยอะอาจจะภาวะสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆนานาในชีวิตของเราที่มันจะต้องใช้ความคิดเยอะพอใช้ความคิดเยอะเนี่ยนะคะระบบของสติมันกรองมันหน่วยกรองคลื่นสมองหน่วยกรองขยะอะไรอย่างเงี้ยของจิตเนี่ยมันทำงานช้าเนี่ยตรงเนี้ยมันก็จะทำให้เคลื่อนละนะคะสิ่งต่างๆที่เราเห็นเนี่ยมันเคลื่อนละนะคะตรงเนี้ยแล้วก็อย่าลืมนะคะทุกอย่างเนี่ยมันเป็นอนัตตานะมันบังคับให้ได้ดั่งใจเราตลอดเวลาทุกๆงวดอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้หรอกนะคะตรงเนี้ยเราจะต้องเข้าใจตรงนี้เหมือนกันนะคะ เล่นอะไรนะคะที่มันเป็นความเสี่ยงเนี่ยตรงเนี้ยถามว่ามันอยู่ปากประตูอบายนะ กระตรงความเสี่ยงตัวเนี้ยเพราะปากประตูอบายคืออะไรปากประตูอบายคือ มันเสี่ยงมันทำให้นะคะเราอยู่ใกล้ความโลภโกรธหลง <coughs> นะคะใกล้ความโลภโกรธหลงนะคะ ตรงเนี้ยมากนะคะเห็นว่าบางคนเนี่ยโอ้โหเจ็บใจบางคนโกรธมากโกรธหงุดหงิดพานคนอื่นเลยเวลาที่ผิดหวยผิดอะไรขึ้นมานะคะแต่บางคนเขาแค่ขำๆเขาแค่ขำๆเพราะเขาไม่ได้ซื้อเยอะหรือบางคนซื้อเยอะก็ตามแต่แต่เขาขำๆได้อะไรอย่างเงี้ยมันขึ้นอยู่กับภาวะจิตใจของแต่ละคนถ้าเราอยู่เหนือมันได้นะคะอยู่เหนือมันได้แล้วก็ควบคุมปริมาณได้ไม่ใช่ซื้อหวยมากกว่าทำบุญอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะคะแปลว่าเราไม่มีคุณธรรมแล้วเราเป็นผีพนันจริงๆละนะคะแต่ถ้าเกิดเรานะไม่ได้ทุ่มอะไรกับตรงนี้มากแต่ซื้อติดๆไว้เผื่อว่ามีโชคลาภทางนี้อะไรเงี้ยอย่างเงี้ยก็โอเคหน่อยนะคะโอเคหน่อยอย่างนั้นทุกคนต้องไประวังกันเอาเองนะคะใครปรารถนาพระนิพพานนะคะแต่ยังซื้อหวยตรงนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ไปบอกที่ไหนก็ยังส่ายหน้านะก็ยังส่ายหน้านะคะแต่ว่าโอเคแหละเสด็จพ่อองค์เพชรเนี่ยเป็นองค์ที่เขาเรียกว่าเข้าใจลูกๆแล้วก็ให้อิสระลูกๆในการลองผิดลองถูกเองในการปฏิบัติธรรมนะคะปฏิบัติธรรมและยังเข้ามาใกล้ชิดสิ่งพวกนี้แต่เรามีจิตใจนะคะที่อยู่เหนือสิ่งพวกนี้ได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยถ้าเกิดทำได้ถ้าเกิดจิตเป็นผู้ใหญ่พอพ่อก็โอเคนะคะจึงขอฝากเป็นธรรมทานเป็นวิทยาทานไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วพี่มินด้วยนะคะแล้วก็ใครถูกเลขนะคะใครถูกรางวัลอย่าลืมนะคะมานะคะถือว่าเป็นค่าครูนะคะค่าครูที่นำสิ่งดีๆมาบอกกันก็มาบูชานะคะมาร่วมบุญบูชาอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วของเสด็จพ่อองค์เพชรได้นะคะที่ท่านมาสอนธรรมะดีๆกับเรานะคะมาบูชานะคะจะองค์เล็กองค์น้อยก็ได้หรือว่าถ้าเกิดราคา ค่าครูสูงไปเราก็เปิดให้ทยอยนะคะเหมือนกับสะสมทรัพย์สะสมบุญกับท่านไปเรื่อยๆนะคะทยอยครบแล้วเราก็ส่งท่านให้นะคะพลังตรงนี้จะช่วยเหลือเราทั้งทางโลกและทางธรรมด้วยส่วนปัจจัยค่าครูท่านก็จะได้มีทรัพย์ในเมืองมนุษย์ในการสร้างทานบารมีเป็นของท่านเองด้วยเป็นคณะเทวดานะไม่ใช่เสด็จพ่อองค์เพชรองค์เดียวก็ขอฝากกันไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ